ทำไมพี่ไม่ไม่โทษตัวเองบ้าง หนูอยู่ที่นี่ถูกต้องตามกฎหมาย หนูจะอยู่ในแผ่นดินไทยไม่ได้เลยเหรอ เพราะหนูไม่เข้าใจว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ดูเหมือนว่ามหากาพย์เจ้าหนี้และลูกหนี้คนดังคงจะไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะทั้งสองฝ่ายออกมาโต้กันไปมา และดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะจบแบบลงตัวซะด้วย ก่อนหน้านี้ที่อีจันบันเทิงเคยได้นำเสนอไป กับกรณีที่ลูกหนี้อย่างปูมัณฑนา ได้ออกมาโพสต์ถึงฝ่ายเจ้าหนี้อย่างลูกหมีรัศมี ถึงเรื่องที่ไม่ส่งหลักฐานให้ตำรวจ รวมถึงแจ้งตำรวจให้ยุติการสอบสวน พร้อมทิ้งท้ายแบบแซ่บๆว่ากรรมเริ่มตามทันแล้วสินะต่อมาลูกหมีได้ชี้แจงถึงสิ่งที่ปูโพสต์ โดยยืนยันว่าส่งหลักฐานไปหมดแล้ว แต่แค่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดแบบปลีกย่อย ส่วนเรื่องยุติการสอบสวนตนและทนายมองว่าไปที่ศาลทีเดียวเลยจะดีกว่า เรื่องราวของเจ้าหนี้และลูกหนี้ยังไม่จบ ล่าสุดปูได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า อีกเรื่องที่น้องบอกว่าตัวเองเป็นต่างด้าว น้องไม่มีบัตรประชาชน และน้องอยู่เมืองไทยตั้งนานได้ยังไง แถมบอกลงทุน ไลฟ์สด รับงานพรีเซนเตอร์ ด่าคนไทยออกสื่อ พูดออกรายการมีเงินหลักร้อยล้าน ท้าด่าท้าชนทนายไทย ท้าฟ้องโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายไทย ต่างด้าวทำได้เหรอคะ ฝากหน่วยงานตรวจสอบทีค่ะ น้องต่างด้าวเสียภาษีรูปแบบไหนคะ หลายคนสงสัยล่าสุดลิลลี่เหงียนได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงปูทั้งน้ำตา ยืนยันว่าตนเองอยู่ประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย พร้อมถามอีกฝ่ายว่าให้โอกาสตนเองได้ทำมาหากินดูแลครอบครัวไม่ได้เลยเหรอ ไปฟังลิลลี่กันค่ะ
ขอฝากถึง ไม่ต้องปิดชื่อหรอก เรามาเปิดใจคุยกันเลย ฝากถึงพี่ปู เราลองมาแสดงความบริสุทธิ์ใจคุยกัน หนูได้ไปเห็นโพสต์ของพี่ หนูก็ไม่รู้ว่าพี่โพสต์ถึงหนูหรือเปล่า หนูอาจจะร้อนตัวไปเองก็ได้ แต่พี่ปูรู้ไหมว่าหนูไม่เคยเกลียดพี่เลยนะ ใช่ หนูอาจจะโกรธ แต่หนูไม่เคยเกลียดพี่ เพราะหนูไม่เข้าใจว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง หนูทำอะไรให้พี่ หนูรู้ว่าหนูเป็นส่วนหนึ่งที่พี่ทำ ที่ทำให้พี่ เอ่อ มีปัญหา แต่มันมีเหตุผลของมันแล้วหนูก็พูดอย่างสุภาพ ขอร้องพี่ด้วยว่าหนูจำเป็นต้องออกสื่อนะพี่ พี่ก็รู้เรื่องนี้ดีใช่ไหม หนูไปเห็นโพสต์ที่พี่บอกว่าตรวจสอบน้องต่างด้าว น้องเป็นคนพูดเองว่าน้องเป็นต่างด้าว ใช่ หนูไม่ใช่คนไทย หนูมาอาศัยอยู่ที่แผ่นดินไทยก็ เป็นพระคุณของหนู เป็นพระคุณของ ครอบครัวหนู ถ้าหนูไม่ได้อยู่ที่แผ่นดินไทย ก็ไม่ได้มี ชีวิตที่ดีมากๆ ก็แผ่นดินนี้ถึงไม่ใช่ว่าแผ่นดินให้กำเนิด แต่ว่ามันก็ เป็นแผ่นดินที่หนูคิดว่าหนูก็อยากตายในแผ่นดินไทยเหมือนกัน หนูไม่ได้มาอยู่เมืองไทย อย่างผิดกฎหมายนะพี่ หนู ขอโทษ หนูทำอะไรผิด ที่ทำให้พี่เสียใจหนูขอโทษ แต่พี่ เคย เคยเห็นใจหนูไหม ให้โอกาส หนูไม่ได้เลยเหรอ ให้หนูได้ ดูแลครอบครัวไม่ได้เลยเหรอ หนูจะอยู่ในแผ่นดินไทยไม่ได้เลยเหรอ หนูมี work permit หนูมี work permit หนูมี สำเนาทะเบียนบ้าน หนูอยู่ที่นี่ถูกต้องตามกฎหมาย ครอบครัวหนูอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หนูมีแต่ความจริงใจให้พี่นะ ทำไมพี่ไม่ ไม่โทษตัวเองบ้าง ทำไมเอาแต่โทษคนอื่น พี่มีครอบครัว หนูก็มีครอบครัว หนู หนูทำให้พี่เสื่อมเสียชื่อเสียง มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่พี่ ไม่ยอม ไม่ลองย้อนกลับไปว่าทำไม มันถึงเกิดเหตุแบบนี้ ถ้าพี่ ไม่โกหกหนู บอกจะคืนหนูตั้งแต่ตอนนั้น หรือตอนไหนมันก็จะไม่เป็นแบบนี้ไงคะ หนูขออโหสิกรรมไม่ได้เหรอ หนูขออโหสิกรรมจากพี่ไม่ได้เหรอพี่ปู ถ้าพี่มองเห็นข้อผิดพลาดพี่จะเห็นโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ หนูทำผิดกับทนายกิ่งหนูยอมจำนนแล้ว หนูก็ต้องไปสู้ ที่ชั้นศาล ถ้าวันนี้พี่เห็นว่าหนูผิดกับพี่ หนูก็ยอมจำนนให้ก็ได้ ถ้าหนูอยู่เมืองไทยผิดกฎหมายหนูจะอยู่มาได้ได้ยังไงตั้งแต่แปดขวบ จะตรวจสอบหนู เพื่ออะไร ให้พี่หยุดเถอะ หยุดเถอะ ไม่ใช่เพื่อตัวหนูแต่เพื่อครอบครัวของพี่เอง แค่นี้แหละ
หลายคนที่เห็นคลิปก็เข้ามาให้กำลังใจลิลลี่กันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องของคดีนั้น ทางปูได้โพสต์เอาไว้ว่า ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันที่ศาลแขวงพระนครใต้ ไม่ไกล่เกลี่ย นำพยานหลักฐานมาให้ศาลดู ให้ความจริงปรากฏเท่านั้น ว่าใครโกหกประชาชน และภัยสังคมคือใครกันแน่ งานนี้คงต้องรอดูต่อไปว่าคดีนี้จะจบที่ตรงไหนนั่นเองค่ะ